สวัสดีค่ะทุกคนมาดูนะคะว่าวันนี้พี่จะทานอะไรปลาแซลมอนค่ะกับบูลกูลนะคะ มาดูค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพกันนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ปลาของเปรี้ยวนะคะก็จะเป็นปลาทอดใน Air Fryer แล้วก็จะมี บูลกูลแล้วก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วนะคะแล้วก็ผักสดต่างๆนะคะ และเจ้าข้าวตัวนี้นะคะมาจากทางตะวันออกกลางและทางใต้ของแอฟริกานะคะถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็เจ้าข้าวตัวนี้นะคะเพื่อนๆเป็นที่รู้จักกันมาได้ 4,000 ปีแล้วค่ะ และทราบไหมคะว่าเจ้าข้าวสาลีตัวนี้นะคะมีพลังงานและแคลอรี่มากถึง360ใน ข้าวดิบ100กรัมเชียวนะคะแล้วก็มีใยอาหาร8กรัมโปรตีน 12.5 กรัมคาร์โบไฮเดรตแล้วก็มีน้ำตาลนิดนึงแล้วก็ไขมัน อิ่มตัวนะคะมีประโยชน์อย่างนี้นี่เองเปรี้ยวถึงหันมารับประทานข้าวพวกนี้เป็นระยะเวลา3ปีนะคะแล้วก็ช่วยให้สุขภาพของเปรี้ยวแข็งแรงดังนั้นเปรี้ยวจึงอยากมาแบ่งปันเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะเผื่อใครสนใจค่ะ เปรี้ยวจะใช้ข้าวตัวนี้นะคะดูสังเกตเมล็ดข้าวนะคะข้าวเขาจะเป็นเม็ดเล็กๆคือเขาบดนะคะจริงๆแล้วเขาเป็นข้าวเม็ดทั้งเม็ดแต่เขาเอาไปผ่านการนึ่งแล้วก็เขามา อบแล้วเขาก็มาบดให้มันเป็นเมล็ดเล็กๆนะคะ เพื่อให้ง่ายแล้วก็สุกเร็วนั่นเองในเวลาที่เราประกอบอาหารนะคะร้านอาหารต้องการความเร็วอะไรประมาณนี้นะคะเขามาดัดแปลงเพื่อให้เข้ากับยุคกับสมัยนั่นเองนะคะ เปรี้ยวก็เอามาล้างนะคะเปรี้ยวใช้ข้าวประมาณ3ช้อนนะคะ3ช้อนเดซิลิตรนั่นเองนะคะแล้วเปรี้ยวก็มาล้างให้ฝุ่นนะคะฝุ่นที่เป็นเศษอยู่บนข้าวเปรี้ยวก็มาล้างน้ำตัวนี้นะคะล้างแล้วห้ามเอาทิ้งนะคะเอาไปรดน้ำต้นไม้มีคุณค่าทางอาหารให้ต้นไม้ด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะเสร็จแล้วเปรี้ยวก็ล้างเสร็จเปรี้ยวก็มาใส่น้ำมะนาวนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็เกลือค่ะแล้วก็เอาไปหุงต้มได้เลยนะคะ ลืมแนะนำไปนะคะว่าเจ้าข้าวตัวเนี้ยไม่ต้องใส่น้ำเยอะค่ะเพื่อนๆใส่นิดเดียวเหมือนที่เปรี้ยวเอาให้ดูนะคะเพราะว่า เขาสุกเร็วค่ะเขาผ่านการสุกมาแล้วนะคะข้าวใช้3ช้อนน้ำเปรี้ยวใช้แค่ช้อนเดียวนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยเปรี้ยวใช้น้ำมะขามเปียกแล้วก็ น้ำปลาแล้วก็ พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วแล้วก็ใบมะกรูดซอยนะคะโรยหน้านิดนึง หรือจะใส่น้ำส้มสายชูหรือมะนาวนิดนึงก็ได้นะคะเพื่อเพิ่มรสชาติใน น้ำซอสนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอของเปรี้ยวนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะสวัสดีค่ะ